สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่มีการตัดต่อนะครับ ดังนั้นการคุยถึงภาพยนตร์เรื่องนี้พี่โอถึงได้โพสต์ช้าเนื่องจากว่าพี่โอตัดต่อไม่เก่งนะครับ แต่คลิปที่พี่โอพูดไปแล้วที่ Promenade Cineplex ก็ขอขอบคุณ Major Cineplex ไว้ณโอกาสนี้และขอบคุณ ยู ไอ พี Universal ที่เชิญเราไปดูภาพยนตร์เรื่อง Abigail ด้วยนะครับที่ Quartier Cineart ห้าง M Quartier ครับสาเหตุที่พี่โอต้องตัดต่อเนื่องจากว่าพี่โอลืม prop นี่แหละลืมโชว์ตั๋วแล้วก็ลืมอุปกรณ์ที่พี่โอพูดตอนท้ายคลิปว่าเป็นสิ่งที่เขาแจกนี่คือเลือดครับเลือด แจกเลือดเพราะว่านี่คือเป็นแวมไพร์ใช่ไหมคนดูก็จะเป็นแวมไพร์ไปด้วยก็ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าใช้ยังไงพี่โอก็เลยจะต้องเอา prop เนี้ยมาใส่ในคลิปด้วยเพื่อที่จะถามทางค่ายหนังว่า <laughs> มันมีวิธีการใช้ยังไงคือเขาให้เลือดมาแต่ไม่ได้บอกอุปกรณ์ไม่ได้ไม่ให้คู่มือการใช้ด้วยนะครับจะเอามา แหย่เข้ากระแสเลือดก็ไม่รู้จะเราก็ไม่มีเข็มไม่มีอะไรก็อาจจะต้องเจาะแล้วก็กรอกปากอย่างนี้นะครับมีอีกอันนึงที่เขาให้เรามาด้วยนั่นก็คือนี่เขี้ยวครับเขี้ยวเขี้ยวอันเล็กนิดเดียว คือมันก็ใส่เข้ากับปากเราไม่ได้มันก็น่าจะเป็นปากตุ๊กตาลาบูบูอะไรประมาณนี้นะครับก็พี่โอก็คงไม่ได้ใช้จะเอามาแจกเล่นเกมก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมที่อยากได้เขี้ยวของอบิเกลเป็นที่ระลึกเนี่ยก็บอกพี่โอมาแล้วเราก็นัดเจอกันตามโรงหนังหรือตามเส้นทางรถไฟฟ้าก็ได้นะครับพี่โอมีเขี้ยวเอาไปให้ก็แต่ว่า มันเล็กกว่าปากเยอะเลยนะครับครับช่วงต่อไปก็พบกับการพูดคุยถึงเรื่องอบิเกลจากที่พี่โอได้ทำไว้แล้วที่โรงหนังของในเครือ Major Cineplex ได้เลยครับ ครับคลิปนี้จะคุยถึงภาพยนตร์เรื่องอบิเกล เด็กอาจร้ายกาจเหมือนปีศาจทีแรกพี่โอก็เข้าใจว่าเป็นหนังสัตว์ประหลาดนะเพราะว่าข้อมูลใน ไอ เอ็ม ดี บี เขาบอกว่ามันเป็นหนัง Monster Horror นะครับแล้วก็เป็นหนังประเภท thriller ด้วยก็คือทั้งสยองขวัญทั้งระทึกขวัญตอนนี้สิ่งที่พี่โอเปิดเผยได้ตอนแรกทำคลิปสั้นไปพี่โอไม่ได้บอกว่าน้องคนนี้เขาคือแวมไพร์นะครับเราไม่ได้ชมภาพยนตร์เกี่ยวกับแวมไพร์มานานแล้วนับตั้งแต่ก็ไม่นานนะปีที่แล้วก็เพิ่งมีหนังนิโคลัสเคจกับนิโคลัสโฮลเรื่องเอ่อ Renfield เรื่องนั้นก็สนุกแต่ว่าไม่ทำเงินน่าเสียดายมากเป็นของค่ายนี้เหมือนกันค่ายที่นำเข้ามาก็คือ ยู ไอ พี นะครับตอนนี้หนังเรื่องนี้เป็นหนังของ Universal เข้าฉายในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมาพี่โอได้ไปดูรอบสื่อขอบคุณ ยู ไอ พี มากนะครับรอบสื่อจัดที่ M Quartier แล้วตอนนี้พี่โอยืนพูดอยู่ในอีกหนึ่งสาขาของ Major Cineplex ครับ Promenade Cineplex ต้องขอขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยหนังเรื่องนี้เป็นหนังสนุกมากใน ไอ เอ็ม ดี บี ได้คะแนนประมาณ หกสิบสาม เต็มร้อยจากนักวิจารณ์แล้วก็ หกจุดหก เต็ม สิบ จากประชาชนโดยเฉลี่ยส่วนในเว็บมะเขือนั้นคะแนนสูงมากครับสูงลิบลิ่วเลยก็คือ แปด สิบสามเปอร์เซ็นต์ ความชอบของนักวิจารณ์ คะแนนประชาชนยังไม่ออกเพราะว่าที่อเมริกาเขาฉายตามหลังเราหนึ่งวันนะครับ แต่ว่ารอบสื่อที่ไปดูวันนั้นเนี่ยคนดูแบบว่าจบแล้วตบมือกันเกลียวถึงแม้ว่าจะไม่มีช่องว่างให้ตบนะครับ เพราะว่าตอนท้ายเครดิตขึ้นนี่เสียงเพลงดังมาก อบิเกล เป็น นักบัลเล่ อายุ สิบสอง ปีนะครับนะถ้าดูในตัวอย่างเราจะเห็นแล้วว่าเด็กคน แล้วก็มันมีคำโปรยอยู่แล้วเด็กอาจร้ายกาจเหมือนปีศาจคนก็จะดูรู้แล้ว อันนี้ไม่ได้ spoil เพราะว่าทางบริษัททางทีมงานเขา spoil มาเรียบร้อยแล้วว่าเราจะไม่ได้ชมอบิเกลในเวอร์ชั่นที่น่ากลัว แวมไพร์นี่ก็สืบเชื้อสายมาจากแดรคูล่าก็ให้เราคิดประมาณนั้นก็แล้วกันนะครับ เดิมทีเนี่ยหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาจะให้คนเข้าใจว่าอบิเกลคือลูกสาวของแดรคูล่าอยู่แล้ว แต่ในเรื่องไม่ได้บอกนะ ในเรื่องตัวพ่ออบิเกลก็ใช้ชื่ออื่นนะครับ อาจจะถ้าหนังทำเงินอาจจะเปิดเผยที่หลังก็ได้ว่ามันมีสืบเชื้อสายมาอย่างไร เพราะว่าเธอมีอายุยืนนานขนาดนี้แล้ว ส่วนที่ spoil ได้ของหนังก็มีเพียงแค่ว่าอบิเกลถูกจับตัวกำลังแบบเป็นแสดงบัลเล่แล้วก็กำลังกลับบ้านเนี้ยอยู่ดีๆก็ถูกจับตัวจากกลุ่มคนร้ายไปขังไว้ในบ้านหลังหนึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่เป็นคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่ดูอลังการเขาวงกตมากแล้วอยู่ดีๆคนร้ายก็เริ่มค่อยๆทยอยหายไปทีละคนทีละคนเท่ากับว่าเรื่องนี้มีสถานการณ์แค่นี้แหละก็ก่อนที่จะถึงบ้านที่ถูกจับตัวแล้วก็หลังจากนั้นก็อยู่ในบ้านที่ถูกจับตัวไปจนจบเรื่องนะครับความยาวแค่หนึ่งชั่วโมงสี่สิบเก้านาทีแต่ว่าดูสนุกลุ้นตลอดไม่หลับเลยครับนอกจากจะสยองขวัญระทึกขวัญแล้วยังมีเรื่องความตลกความสนุกสนานความเป็น ปึกแผ่นความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในระหว่างหมู่โจรนะครับโจรในกลุ่มนี้ดูแล้วคือเราต้องเอาใจช่วยลุ้นโจรนะเพราะทั้งเรื่องมันไม่มีคนดีไงมีแต่ปีศาจมีแต่ผีเอ่อผีปีศาจอันเดียวกันก็ก็คือแวมไพร์นะครับพี่โอไม่รู้ว่าจะนับว่าแวมไพร์เป็นหนังผีดีหรือเปล่าเพราะว่าแวมไพร์เนี่ยมันมีชีวิตจิตใจมีจิตวิญญาณเหมือนกับคนมีความสำนึกผิดชอบชั่วดีนะครับมีการเล่นสนุกไม่ใช่ว่าไม่ใช่ผีที่เอาแต่หลอกแล้วก็ไม่ใช่ปีศาจหรือสัตว์ประหลาดที่เอาแต่กระหายเลือดดังนั้นแวมไพร์น่าจะจัดหมวดหมู่ เป็นความสยองขวัญอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่หนังผีก็ว่าได้นะครับก็ เท่ากับว่ามีแต่แวมไพร์แล้วก็มีแต่คนร้ายซึ่งจับตัวมาเพราะฉะนั้นคนร้ายที่จับตัวเด็กมาเรียกค่าไถ่เนี่ยมันก็จะจัดเป็นคนดีไม่ได้เพราะฉะนั้นไม่มีคนดีให้เราลุ้นเราก็ต้องลุ้น ไปกับคนร้ายก็ใครที่เป็นคนร้ายน้อยที่สุดเราก็จะลุ้นแต่กับคนนั้นว่าให้เอาตัวรอดจาก ความลึกลับแล้วอบิเกลเนี่ยจะดีหรือไม่ดีอันนี้พี่โอไม่บอกไม่ spoil เพราะว่าถ้า spoil ไปเดี๋ยวมันจะเสียอรรถรสกับคุณผู้ชมที่อยากเข้ามาดูนะครับหนังเรื่องนี้กำกับโดยผู้กำกับ Scream ทั้ง ภาคห้าภาคหกก็คือไทเลอร์กิลเลตใช่ไหมพี่โอจำชื่อไม่ค่อยแม่นแล้วอีกคนหนึ่งพี่โอจำชื่อยากมากนะครับทั้งสองคนก็มากำกับเรื่องนี้และนำแสดงโดยนักแสดงนำทั้งคู่ ของของทั้งคู่นักแสดงนำใน Scream ก็คือมาริซาบาเรล่านะครับมาแสดงเป็นหนึ่งในคนร้ายที่ร่วมกันจับน้องเนี่ยเอาอาริชาเวียสนุกมากเลยน้องคนนี้เล่นดีมากอายุจริงอายุสิบห้านะครับแล้วก็เธอเล่นฉากต่างๆด้วยตัวเองถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ว่าจะมีสตันท์ของเธอรอรับหน้าที่อยู่นะครับแต่ฉากเต้นฉากน่ากลัวฉากอื่นๆก็จะมีแต่ฉากโหดร้ายบางฉากที่เธอไม่ได้เล่นเองเท่านั้นนะครับอาจจะเป็นฉากที่ต้องเอ่อเสี่ยงต่อเสี่ยงต่ออวัยวะเพราะว่าตัวเธอก็เป็นบัลเล่เป็นนักบัลเล่เองเธอมาจากเรื่องมาทิลดาเป็นหนังเพลงไม่รู้ว่าเหมือนกันว่าเล่นละครเวทีด้วยหรือเปล่านะครับก็มีมาริซ่ามีน้องอาริชาเวียแล้วก็คนที่พี่โอชอบที่สุดคือแคทรีนนิวตันไปดูคนนี้โดยตรงเลยเธอคือลูกสาวของแอนท์แมนนะครับแบบทั้งเรื่องเนี่ยมีเธอคนนี้สวยที่สุดสวยระเบิดเลยครับ <laughs> ไม่ได้ spoil หมายถึงสวยระเบิดคือสวยมาก นะครับใครจะว่า spoil ก็ว่าไป ใครที่ดูแล้วก็ถึงจะรู้ใครที่ยังไม่ได้ดูก็จะไม่รู้นะครับว่าสวยระเบิดนี่คือสวยขนาดไหนนะครับเป็นหนึ่งในบรรดาคนร้ายคนร้ายอีกคนหนึ่งที่เด่นมากก็คือแดนสตีเวนเราเพิ่งจะเจอเขาในเรื่องก็อดซิลล่าปะทะคองภาคสองที่ผ่านมานี้เองแสดงเป็นหมอฟันให้กับคองนะครับก็มาแสดงเรื่องนี้ด้วยเราดูแล้วก็คิดว่าบทนี้มันก็เหมาะกับบทพระเอกเอ๊ะหรือว่าใครใครจะเป็นนางเอกนะเมลิซ่าหรือแคทเธอรีนนิวตันหรือน้องอบิเกลเองนะครับแต่พระเอกก็เด่นอยู่คนเดียวแดนสตีเวนก็อาจจะเป็นพระเอกหรืออาจจะเป็นคนร้ายสุดๆก็ไม่รู้ไม่บอกอันนี้ให้ไปดูเองตัวพี่โอเองให้คะแนนเรื่องนี้ได้ถึงแปดเต็มสิบครับเป็นค่าของความสนุกที่เราจะได้เจอกับอบิเกลเราจะได้เจอกับความสยองขวัญความตื่นเต้นการไล่ล่าแล้วก็โหดเลือดสาดเกินบรรยายนะครับคือเวลาตายทีเนี่ยมันจะแบบสยองถึงขั้นหัวหลุดหรืออะไร อวัยวะฉีกขาดแบบร่างกายแหลกเหลวไปก็ได้เรื่องนี้มีการไว้อาลัยให้กับแองกัสคลาวด้วยนะครับที่เขาแสดงหนังเรื่องนี้เป็นหนึ่งในคนร้ายแล้วก็เสียชีวิตไปในเดือน กรกฎาคมปีที่แล้วแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้ยังถ่ายทำไม่จบนะครับแต่บทของเขาเนี่ยถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็คือหนึ่งในนักแสดงนำเรื่องนี้ซึ่งบทของเขาเป็นบทค่อนข้างดีพี่โอชอบคนนี้มากเลยแล้วพอมาหาข้อมูลทีหลังปรากฏว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องขอไว้อาลัยให้กับ นักแสดงหนุ่มคนนี้ด้วยนะครับทิ้งผลงานที่น่าจดจำประทับใจไว้กับเรื่องอบิเกลก็อยากจะเชิญชวนให้ไปดูฉายน้อยรอบน้อยโรงครับพี่โอเสียดายมากคือวันนี้เป็นวันแรกที่ฉายเนี่ยมาคุยที่พรอมนาดก็หาโปสเตอร์ไม่ได้แล้วเจอแต่ standee นี้ก็ขอยืมเขาเอามาใช้นะครับก็ มีรอบฉายอยู่แค่ครึ่งครึ่งโรงเท่านั้นสลับกับเรื่องโยโรนะครับมวยย้วยมวยไม่ยอมย้วยซึ่งโยโรเนี่ยมีรอบพิเศษมาก่อนหน้านี้แล้วมีกระแสปากต่อปากมาก่อนหน้านี้แล้วสัปดาห์นี้มีหนังเข้าแค่สามเรื่องอีกเรื่องนึงก็คือพี่โออ่านเป็นครีมอาบน้ำนะครับชื่อครีบขย่ำปรากฏว่า โฆษณาเต็มไปหมดแทบจะทุกรอบในสัปดาห์ที่แล้วปรากฏว่าแทบจะไม่มีที่ฉายนะครับไม่มีที่ยืนคงต้องไปหาคุยกันที่อื่นในรอบสื่อเขามีเลี้ยงด้วยนะครับเลี้ยงเลือด เลือดปลอมเลือดเพียวริคุแล้วก็มีการแจกเขี้ยวด้วยพี่โอก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาแจกทำไมเขี้ยว ใช้อะไรก็ไม่ได้ อันเล็กนิดเดียวนะครับถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้พบกันในคลิปต่างๆคลิปอื่นๆขอบคุณครับสวัสดีครับ